เอาละค่ะ ทีนี้ค่ะมาแลอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ
ครับ
และว่าช่วงเวลาประมาณ 5:40 น.นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกำลังเข้าติดตามบังคับใช้กฎหมาย ต่อคนร้ายตามปวิอาญาที่พบความเคลื่อนไหวแล้วก็เข้ามาลบซ่อนบริเวณไกลมัสยิดนูรุนอีมานค่ะที่บ้านโคกแขดหมู่ 6 ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะโดยได้ขอความร่วมมือผู้นำซีเสาหลักในพื้นที่แล้วก็เครือญาติช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายเนี่ยนะออกมามอบตัวแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ครับ
จนกระทั่งเวลาประมาณ 6 โมงนะคะคนร้ายจำนวน4คนค่ะพร้อมอาวุธปืนครบมือก็เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่นะคะจึงจำเป็นต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเองโดยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเสียชีวิตจำนวน3รายประกอบด้วย1นายสุรินทร์กาเซ็งมีไม้จับปวีอาญา6ไม้แล้วก็ไม้พรกฉุกเฉิน1ไม้ค่ะรายที่2ก็คือนายอดินันท์ดอเลาะค่ะมีไม้จับปวีอาญา1ไม้แล้วก็ไม้พรกฉุกเฉิน1ไม้แล้วก็คนที่3นายสัทธาอาแวค่ะมีไม้จับปวีอาญา3ไม้ โดยทราบว่ามีคนร้ายอีก1รายค่ะหลบซ่อนอยู่ในบริเวณดังกล่าวก็เลยได้ปิดล้อมไว้ล่าสุดจากการเจรจาคนร้ายก็ได้ยินยอมออกมามอบตัวทราบชื่อก็คือนายจิรศักดิ์เพ่งเลาะผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการมีไม้จับบวีอาญารวม8ไม้ค่ะ นอกจากนี้ยังตรวจยึดอาวุธปืนได้4กระบอกค่ะประกอบด้วย AK C7 จำนวน1กระบอกปืนติดกลองเล็งซุ่มแบบซุ่มยิงค่ะ1กระบอกปลยด้วยปืนเหล็กยาวขนาด 5.56 จำนวน1กระบอกแล้วก็ปืนพกขนาด .38 1กระบอกซึ่งจะได้นำไปตรวจพิสูจน์หาที่มาแล้วก็ประวัติการก่อเหตุต่อไปนะคะ จากประวัติแล้วก็พฤติกรรมของคนร้ายที่เสียชีวิตทั้ง3รายแล้วก็คนร้ายที่มอบตัวอีก1รายเนี่ยก็พบว่าเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการแล้วก็ระดับปฏิบัติการมีหมายจับรวมกันถึง18ไม้ค่ะเคยก่อเหตุความรุนแรงที่สร้างความสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ซึ่งภายหลังการเกิดเหตุนะครับก็ได้มีการใช้สื่อโซเชียลในการบิดเบือนกล่าวหาเจ้าหน้าที่นะครับว่าเข้าไปยิงคนมุสลิมเสียชีวิต3ศพในขณะที่ละหมาดอยู่ในมัสยิดด้วยนะครับและอีกหลายๆประเด็นโดยทางกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าเองก็ขอยืนยันนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดพอจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับมัสยิดมิใช่ในมัสยิดนะครับตามที่เป็นข้อกล่าวอ้าง จึงขอความร่วมมือนะครับจากทุกฝ่ายเนี่ยกรุณาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้านก่อนที่จะแชร์ออกไปด้วยเพราะอาจจะตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มแนวผู้ก่อเหตุรุนแรงได้นะครับและก็อาจมีความผิดตามกฎหมายด้วยครับโดยการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้นะครับเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายปกติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับด้วยครับโดยร้องขอกำลังทหารข่าวสนับสนุนในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเท่านั้นเองนะครับทางนี้กรมน.ภาค 4ส่วนนายังถือและก็คงยืนยันนะครับในเจตนารมณ์ในการบังคับใช้กฎหมาย โดยใช้มาตรการจากเบาไปหานักด้วยนะครับเน้นการเจรจาให้ออกมามอบตัวเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียดังเช่นกรณีของนายจิรศักดิ์เพ่งเลาะนะครับซึ่งได้ออกมามอบตัวและก็สามารถเข้าไปสู้ตัวเองต่อสู้คดีตามกระบวนการทางกฎหมายที่พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยพร้อมกับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอย่าได้ให้การสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือผู้กระทำผิดทางการให้ที่พักพิงเก็บซ่อนอาวุธหรือว่าจัดหาเสบียงด้วยนะครับเพราะจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา189มีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทางจำทางปรับด้วยนะครับ
นี่นะคะก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะในการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
จากเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาจนสามารถวิสามัญคนร้ายเสียชีวิต3รายแล้วก็เข้ามอบตัวอีก1รายด้วยค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับก็มีโซเชียลเนี่ยบิดเบือนด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้สำคัญมากนะคะก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลอะไรหรือว่าจะบอกต่อข้อมูลอะไร
ดังนั้นใช่ครับ มันครับ
ให้เอาข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะข้อมูลจากกอรมนภาค4ส่วนหน้าหรือว่าจะเป็นจากในเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อถือแล้วก็ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ
อืม